สวัสดีค่ะทุกคน Oravee Channel แม่บ้านอเมริกาค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ที่เข้ามารับชมวิดีโอของแม่บ้านอเมริกา วันนี้พี่หนิงก็มารีวิวสินค้า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะแม่บ้านอเมริกาค่ะ วันนี้พี่หนิงเพิ่งกลับมาจากช้อปปิ้งนะคะ ไปซื้อของเข้าบ้าน ซื้อของกิน ซื้อผลไม้นะคะ แต่ว่าก็เป็นของทั่วไปนะคะ ของใช้ในบ้านครัวเรือนทั่วไปปกตินะคะ ไม่มีอะไรน่าสนใจนะคะ แต่ว่ามีอันหนึ่งที่พี่หนิงไม่เคยซื้อเลยนะคะ เพิ่งจะซื้อครั้งแรกนะคะ ทุกคนพี่หนิงเลยอยากจะรีวิวให้กับนะคะ ให้กับทุกคนนะคะ มาดูว่าวันนี้พี่หนิงได้อะไรนะคะ พี่หนิงได้อัลมอนด์นะคะ อัลมอนด์นะคะรสวาซาบิทุกคนนะคะ คุณพ่อบ้านบอกว่าลองซื้อไปสิคุณ เพราะว่าคุณชอบเผ็ดนะ เดี๋ยวพี่หนิงจะ ลองนะคะ ลองเอาให้ทุกคนดูว่า แล้วก็ดูว่ารสชาตินะคะ ของตัวอัลมอนด์วาซาบินี่เป็นยังไงนะคะ ทุกคนพี่หนิงไม่เคยกินเลยนะคะ ครั้งแรกนะคะที่ซื้อนะคะ ราคาประมาณ10เหรียญนะคะ ทุกคน ถุงนี้นะคะประมาณ10เหรียญ <laughs> บวกภาษีอีกนิดหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวมาชิมกันเลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะ มันจะออกรสชาติยังไงนะ อ้าวตัดไม่โดนอีกนะเดี๋ยวตัดอีกรอบนะ ถุงซิปอย่างดีเลยนะคะ ตัดแค่นี้พอเดี๋ยวลองชิมก่อน ชิมดูว่านะ อัลมอนด์นะทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่หนิงจะชิมว่ารสชาติจะเผ็ดจี๊ดไหมนะทุกคน กลิ่นวาซาบิมาเลย ทุกคน <laughs> ตีจมูกเลยทุกคน แต่โอเคค่ะ ใช้ได้เลย อร่อยค่ะ อร่อย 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 วาซาบิ รสชาติวาซาบินะคะ เป็นถั่วอัลมอนด์นะคะทุกคน อร่อยค่ะ ก็ไม่เผ็ดมากนะ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่นะคะ <laughs> แนะนำนะคะทุกคน มาดูอันต่อไปนะ อันนี้ก็เป็น ถั่วปกตินะคะทุกคน เป็น คาชูนัทนะคะ มะม่วงหิมพานต์ปกตินะคะ บ้านนี้ชอบกิน ถั่วนะคะ แล้วพี่หนิงก็ไปได้มะม่วงนะทุกคน ไปได้มะม่วงเม็กซิโกมาอีกแล้วนะ เลือกเอาที่แบบดิบๆนะทุกคนจะเอามายำ แล้วก็ ไปได้มะม่วงแพ็คนี้ก็ประมาณ10 เหรียญ กล่องนี้นะคะ แล้วก็ได้องุ่นนะคะ มาให้คุณพ่อบ้านเอาไว้ให้คุณพ่อบ้านไปทานที่ทำงานนะคะ พี่หนิงจะเตรียมอาหารกลางวันอาหารเช้าอาหารกลางวันให้คุณพ่อบ้านตลอด แล้วก็มีผลไม้ให้แกด้วยนะคะ แล้วก็นี่พี่หนิงก็ได้นี่คือของชอบทานบ่อยมากแต่ไม่เคยได้รีวิวเลยนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะ เป็นอินทผลัมนะคะ ทุกคน อินทผลัมนะคะอบแห้งนะคะ ทุกคน มากินกันเลย เดี๋ยวจะกินให้เพื่อนๆดูนะคะ ต้องใช้แกะ ตัดออกก่อนเขา แพ็กเกจเขา แน่นหนามากๆนะทุกคน แพ็กเกจเขาดีมาก มันต้องเอาพลาสติกที่ เขาครอบออกก่อน กันความชื้นอะไรนะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่เป็นอินทผลัมนะทุกคน พี่หนิงชอบมากของชอบพี่หนิงเลยนะคะ ท้องว่างๆนี่กินดีมากนะทุกคนนะคะ มันจะทำรักษา กรดในกระเพาะนะทุกคน ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตนะ คนทางที่ภาคใต้เราอะนะคะ เวลาเขาออกลายอนะทุกคน เขาจะกินอินทผลัมก่อนอาหารนะทุกคนที่เขาอดอาหารช่วงถือศีลอดนะคะ อร่อยมาก ของชอบพี่หนิงเลยนะคะ อินทผลัมทุกคน อร่อยมากค่ะ อร่อยมาก อร่อยค่ะทุกคน <laughs> วันนี้ก็มารีวิวนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ไม่ค่อยได้รีวิว <laughs> ของกินนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไฮไลท์คือตัวนี้ที่อยากโชว์จริงๆ คือตัวนี้ อัลมอนด์นะคะรสวาซาบิ อร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวกินอีกกินอีก ชอบชอบชอบกินอีกก่อน <laughs> ชอบชอบชอบกินอีกก่อนโชว์อีกก่อนนะคะโชว์อีกก่อน อร่อยอร่อยทุกคน แม่สวยๆเลยทุกคน พี่หนิงอาจจะหัวยุ่งๆหน่อยนะเพิ่งกลับมาจากตลาด มารีวิวเลย <laughs> กลับมาจากซื้อของ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอนะคะ อร่อยอร่อย <laughs> อร่อยจริงๆ กินติดพันเลยทีนี้ อร่อยมากทุกคน อัลมอนด์รสวาซาบิค่ะทุกคน สุดยอดเลยค่ะ ขอแนะนำเลยค่ะ แนะนำแนะนำ สุดยอดจริงๆค่ะทุกคน อร่อยมาก